สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารจากโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยให้ได้ฟังกันค่ะ และก่อนที่จะรับฟังข่าวก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์และ1การติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆค่ะ ที่ทางช่องได้นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะคะ มีพี่น้องชาวไร่อ้อยนะคะ สอบถามและให้ช่วยอธิบาย เรื่องกากหม้อกรองจากการกรองน้ำอ้อย ซึ่งมีประเด็นข้อกฎหมายเป็นสิ่งปฏิกูลที่ต้องกำจัด โดยหากโรงงานน้ำตาลจัดการไม่ถูกต้องนะคะ จะเกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม มีความผิดถูกฟ้องร้องดำเนินคดีค่ะ จากกรมโรงงานอุตสาหกรรม และกรมควบคุมมลพิษนะคะ โรงงานน้ำตาลทรายหลายแห่งทำเครื่องแยกดินทราย เมื่อรถบรรทุกลงอ้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้จอดรอรับดินทรายคืนค่ะ เพราะการใช้รถคีบดันอ้อย อาจทำให้มีดินทรายปะปนมากกว่า 50 กิโลกรัมต่ออ้อย 1 ตันค่ะ หากไม่แยกออกจะทำให้เครื่องจักรสึกหรอค่ะ น้ำอ้อยถูกดินทรายดูดซับทำให้เปอร์เซ็นต์น้ำตาลลดลงนะคะ ส่งผลต่อรายได้ของชาวไร่และโรงงานลดลงค่ะ ดินทรายส่วนนี้ไม่ได้แยกหรือแยกออกไม่หมด จะปนกับน้ำอ้อย จึงต้องมีขั้นตอนการตกตะกอนน้ำอ้อย และกรองตะกอนออก กลายเป็นกากหม้อกรองที่มีส่วนประกอบของน้ำอ้อยผสมกับดินทราย ลักษณะเป็นดินสีดำ ชาวไร่จึงเรียกว่าขี้เค็ก หากจัดเก็บไม่ดีจะมีกลิ่นเหม็นและเกิดความร้อนสะสม ไฟไหม้ได้ง่ายค่ะ กากหม้อกรองที่ได้จากการผลิตน้ำตาล ชาวไร่อ้อยบางพื้นที่จะทำเรื่องขอขนออกไปลงแปลงเกษตร หากไม่พักทิ้งไว้อย่างน้อย 3 เดือน จะทำให้พืชที่ปลูกไว้เสียหายได้นะคะ เนื่องจากกากหม้อกรองมีความชื้นสูง จึงมีน้ำตะกอนรั่วไหลลงบนถนน ส่งผลทำให้เกิดคำร้องเรียนจากชุมชนนะคะ การขนกากหม้อกรองตามข้อกฎหมาย โรงงานน้ำตาลต้องขออนุญาตจากอุตสาหกรรมจังหวัด โดยแจ้งปริมาณและระบุพิกัดตำแหน่งพื้นที่การนำกากหม้อกรองไปลงบอกจุดประสงค์เพื่อใช้ปรับปรุงคุณภาพดิน หากไม่ดำเนินการอย่างถูกต้อง ก็จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีและเสียค่าปรับอัตราสูงค่ะ สำหรับการแก้ปัญหาดินทรายของโรงงานน้ำตาลในบราซิล อเมริกา ออสเตรเลีย จะมีขั้นตอนการใช้น้ำล้างอ้อย เพื่อเอาดินทรายออกก่อนการหีบสกัด แต่ในโรงงานน้ำตาลในไทยนะคะ จะไม่สามารถและไม่อนุญาตให้ใช้น้ำล้างอ้อยก่อนเข้าลูกหีบ เนื่องจากน้ำจะมีผลต่อการวิเคราะห์ค่าความหวานอ้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ